สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสำนักงานเขตกั้นป้ายห้ามใช้สะพานลอยหนึ่งสัปดาห์แจ้งเหตุพัง จากกรณีที่มีการแชร์ภาพสะพานลอยด้านล่างสุดหักชำรุดดูน่าหวาดเสียวทำให้ประชาชนที่ใช้สะพานลอยดังกล่าวต้องใช้ด้วยความลำบากล่าสุดสามกุมภาพันธ์หกสี่สำนักงานเขตบางขุนเทียนขอเรียนชี้แจงกรณีสะพานลอยบริเวณตลาดดีแสมดำเขตบางขุนเทียนชำรุดเสียหายหลังเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ยางแตกเสียหลักพุ่งชนข้ามบันไดทางขึ้นลงด้านล่างสุดแตกหักโดยเบื้องต้นสำนักงานเขตบางขุนเทียนได้ดำเนินการประสานงานไปยังกรมทางหลวงเป็นกรณีเร่งด่วนเนื่องจากสะพานลอยบริเวณตลาดดีแสมดำเป็นทรัพย์สินที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงเบื้องต้นได้ดำเนินการติดตั้งป้ายห้ามขึ้นลงสะพานลอยตั้งแต่ช่วงคืนวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมาเพื่อป้องกันพี่น้องประชาชนใช้งานซึ่งระหว่างนี้จะดำเนินการซ่อมแซมสะพานลอยให้สามารถใช้งานได้เป็นการชั่วคราวและจะเร่งดำเนินการซ่อมแซมสะพานลอยดังกล่าวให้แล้วเสร็จเป็นการถาวรในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ในส่วนของสำนักงานเขตบางขุนเทียนผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะเขาดำเนินการทำความสะอาดวัสดุที่เกิดจากการชำรุดเสียหายของสะพานลอยเพื่อความปลอดภัยในการสัญจรของพี่น้องประชาชนรวมถึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทศกิจลงพื้นที่ประจำจุดบริเวณสะพานลอยบริเวณตลาดดีแสมดำเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนจนกว่าสะพานลอยบริเวณดังกล่าวจะดำเนินการซ่อมแซมแล้วเสร็จท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ